来，好。 numu b'a bolo ko ndafa ndafa o b'a f'o ma sefa ani lafiyang. เอาเพงเขามานะเาลงก่อนเอาบาอากะ้าวัดเพลงยทคนจอยะเอาลามชุดๆเลยเอาคมาก่อนมาเริ่องก่อนครมีมอลามไยมีมอามาเนี่ยสาธพากสามพาพนั่งอยู่

ล้อคนละปเนี่น่นมลูแผล่บเอาบออบอแค่นียามมาไดนลูกแก้วเขาบอเล่าชือราไายที่นาบาดปื้อนจักเขาไปล่าจางเกียวขอให้ได้่าานี่ยเด้อให้ได้่อยเนาะนั่นมาได้แน่นันแม่นอจะให้เขา

ไปหาลูกสังลูกชีงได้้ยนอยากดให้มันเสียใจได้เนอะตรวจิต้วจแกกอดจานให้ลูกเม่เลยตัวตุตนตตนต้นต่มต้นตุต้นตุ่มเ้่มต้น่มต้นต่้นต่มต้น่มต้นต่มด้ต้นตุ่ม้นไุ่ม้นต่มนตุต้นต่้่มน่น่ด้่้น่้่ด้่้น่น้น